titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จในเฉินฉิงลิ่ง เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อก็ได้รับความนิยมอย่างมาก พวกเขาต่างมีเส้นทางที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้พวกเขายังคงยืนหนึ่งในวงการบันเทิงได้อย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่าในปี 2020 หวังอี้ป๋อยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงทุกวันนี้ เขามีผลงานมากมายนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการออกรายการวาไรตี้ รายการสตรีทแดนซ์ การออกอัลบั้มใหม่ และการถ่ายทำภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เรียกได้ว่าทุกๆงานปาร์ตี้ประจำปี หวังอี้ป๋อไม่เคยพลาด งานหลวงงานราษฎร์ต้องมีหวังอี้ป๋ออยู่ในนั้น ต้องบอกเลยว่าหวังอี้ป๋อฮอตมากจริงๆค่ะ แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะมีชื่อเสียงมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยหยุดในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมาโดยตลอด ดังนั้นหวังอี้ป๋อจึงเป็นที่รักของทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในด้านการรับรองธุรกิจ หวังอี้ป๋อได้รับฉายาว่า หวังอี้ป๋อเจ้าพ่อโฆษณา แม้ว่าหวังอี้ป๋ออายุยังน้อย และเป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่การรับรองแบรนด์ของเขานั้นสูงมากกว่าใคร การรับรองของเขาสูงถึง 35 แบรนด์ในตอนนี้ ซึ่งสูงเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นเดียวกันของปี 96 และสูงกว่าใครในบรรดาดาราทั้งหมด ในปีนี้หวังอี้ป๋อได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์อย่างเต็มตัว ถือได้ว่าเป็นอีกก้าวของความสำเร็จของเขาในวงการบันเทิง เซียวจ้านได้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังจากผ่านเหตุการณ์ที่ยากลำบากของเขา แม้ว่าในปี 2020 เขาจะมีเพียงไม่กี่แบรนด์ แต่มูลค่าการขายของแบรนด์ที่เขารับรองนั้น สูงเป็นอันดับหนึ่งที่ยากที่จะมีใครเทียบได้ ในปี 2021 การงานของเขาค่อยๆดีขึ้น ผลงานของเขาก็เริ่มออกอากาศ และธุรกิจของเขาค่อยๆเติบโต และเบ่งบานขึ้นอีกครั้ง ต้องบอกว่าธุรกิจของเขากำลังทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว และยอดขายแต่ละแบรนด์ก็พุ่งกระฉูด มีข่าวว่าตอนนี้มีอีกหลายแบรนด์ที่เข้าคิว ขอให้เซียวจ้านเป็นโฆษก หรือแม้แต่ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ก็ถูกจองตัว และเขาจะอยู่กับการถ่ายทำทั้งปีในปีนี้ ล่าสุดในการรับรองเครื่องสำอางของเขา ทำให้สินค้าในสไตล์เดียวกันกับเขาถึงขั้นขาดตลาด การรับรองของเขาก็สูงมากถึง 30 แบรนด์ สูงเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นเดียวกันของปี 90 ชาย และสูงเป็นอันดับ 2 ของดาราทั้งหมด ต้องบอกว่าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อสุดยอดมากๆค่ะ ดีดี้เลอป่ามีการรับรองสูงถึง 26 แบรนด์ มาเป็นอันดับ 3 ของดาราทั้งหมด และสูงเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นเดียวกันของปี 90 หญิง อย่างมี่มีการรับรองทั้งหมด 18 แบรนด์ สูงเป็นอันดับที่ 4 ของดาราทั้งหมด และสูงเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นเดียวกันของปี 85 หญิง อู่เลยมีการรับรองทั้งสิ้น 15 แบรนด์ สูงเป็นอันดับที่ 5 ของดาราทั้งหมด และสูงเป็นอันดับที่ 1 ในรุ่นเดียวกันปี 95 ชาย กวนเสี่ยวถงมีการรับรองแบรนด์ทั้งหมด 14 แบรนด์ สูงเป็นอันดับที่ 6 ของดาราทั้งหมด และสูงเป็นอันดับที่ 1 ในรุ่นเดียวกันของปี 95 หญิง หลีอี้เฟิงมีการรับรองแบรนด์ทั้งหมด 13 แบรนด์ อยู่ในอันดับที่ 7 และสูงเป็นอันดับที่ 1 ในรุ่นเดียวกันของปี 85 ชาย เป็นเวลา1 ปีแล้วนับตั้งแต่การออกอากาศครั้งแรกของตำนานจอมยุทธภูตถังซานที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน แต่ความนิยมของซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังคงสูงอยู่มาก มีการแสดง3 ครั้งในประเทศจีน และได้รับรางวัลละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี 2021 ในวันแรกของการออกอากาศในประเทศไทย มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้ของเสี่ยวจ้าน สูงถึง4 อันดับแรกของไทย การจัดอันดับของเรื่องนี้สูงถึง 2.0 ในประเทศไทย และ 2.9 ในกรุงเทพ เสี่ยวจ้านประสบความสำเร็จในการส่งออกวัฒนธรรม จากต่างประเทศที่แข็งแกร่งมาก เมื่อเร็วๆนี้เวอร์ชันละครของถังซานภาค 2 กำลังจะเริ่มถ่ายทำ ตามข่าวล่าสุดเสี่ยวจ้านรับบทเป็นถังซาน ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงรุ่นพ่อ อูเซียนอีรับบทเป็นเสี่ยวอูตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงรุ่นแม่ เฉินเหว่ยถิงรับบทเป็นหัวอี้หาว พระเอกรุ่นลูกในภาค 2 เฉินเหว่ยถิงมีผลงานมากมายที่ได้รับความนิยม ในผลงานล่าสุดเรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์เพิ่งออกอากาศเสร็จสิ้นไป และยังได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ในรางวัลแมกโนเลียอวอร์ดที่งานเซี่ยงไฮ้ทีวีเฟสติวัล และจงจูซีรับบทเป็นหวังตง ลูกสาวของถังซาน เป็นนางเอกรุ่นลูกในภาค 2 จงจูซีเป็นหนึ่งในดาราหญิงที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงในประเทศ หนึ่งในผลงานสร้างชื่อของเธอก็คือ Buckwheat Go Crazy ซึ่งได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียว ครั้งที่ 33 ล่าสุดในผลงานเรื่องเอ็ดฟอร์ด จงจูซีแสดงร่วมกับเสี่ยวจ้าน ในฐานะอดีตคนรักของกุยเอ สำหรับเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้ง ในบทบาทของพ่อลูก เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะกับเสี่ยวจ้าน ในบทบาทของพ่อ นิกายถังเป็นนิกายที่ไม่มีใครเทียบได้ หลังจากที่ถังซานซึ่งเคยครองทวีปโต้หลัวกลายเป็นพระเจ้า ในที่สุดนิกายถังก็เริ่มเสื่อมถอยลงทุกวัน แม่ของพระเอกหัวอี้หาว ก็พ่ายแพ้ หัวอี้หาวเดินทางออกจากคฤหาสน์เข้าสู่ชักอะคาเดมี่ซึ่งเป็นโรงเรียนแรกในทวีปโต้หลัวเพื่อเข้าเรียน หลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับนางเอกหวังตง ลูกสาวของถังซาน พวกเขาเริ่มมีความรักต่อกันและพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ในที่สุดหัวอี้หาวและหวังตงก็ได้ทำให้นิกายถังกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการประกาศรายการซีรีส์ทีวีที่ได้รับความนิยม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ Top 20 ผลงานของเซียวจ้านได้ติด 6 อันดับแรก ในซีรีส์ทีวีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ และครอง 6 อันดับแรก 2 เดือนติดต่อกัน ได้แก่ตำนานจอมยุทธภูตถังซานมาเป็นอันดับ1 อันดับที่ 2 อี้กูเหยา อันดับที่ 3 เอ็ดฟอร์ด อันดับที่ 4 The Oath of Love อันดับที่ 5 หมาป่าจอมราชัน และอันดับที่ 6 เฉินชิงลิ่ง ต้องบอกว่าความนิยมของเซียวจ้านนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากจริงๆค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ